إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับความรักความเมตตาความเอ็นดูอ่อนโยนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ พึงประสบแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺได้ทรงให้ ลมหายใจของเรายังคงทำหน้าที่ นะครับด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามหากรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมากมายเสียยิ่งกว่าเม็ดฝนที่โปรยปรายลงมาจากฟากฟ้ามากเสียยิ่งกว่าบรรดาดวงดาวนะครับที่พร่างพราวอยู่บนท้องฟ้าพี่น้องครับมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮฺได้ทรงให้กับบ่าวนะครับเราไม่สามารถที่จะนับคำนวณได้เลยครับฉะนั้นสิ่งที่บ่าวของพระองค์จะต้องน้อมรับแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตนเป็นบ่าวที่ดีนั้น นอกจากเขานั้นจะได้ความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์แล้วเขายังได้รับความดีงามทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าเช่นกันครับพี่น้องครับไม่มีแบบอย่างใดหรอกนะครับที่อัลลอฮ์จะทรงพอพระทัยเว้นไปแต่บรรดาแบบอย่างของบรรดารอซูลบรรดาอัมบิยะห์นะครับและโดยเฉพาะ แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับตั้งแต่เช้าจดสายบ่ายจดเย็นเป็นจนตายของผู้ศรัทธานะครับถ้าหากว่าเราน้อมรับคำสั่งของพระองค์และก็แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นจริยวัตรแนวทางในการอยู่ในโลกนี้ในการเป็นอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดเราจะได้รับความปลอดภัยนะครับและการเผยแพร่อิสลามก็เช่นกันครับเรามีแบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นกันครับวันนี้คุยกันนะครับกับอาจารย์อับดุลลาตีฟนะครับผู้อ่อนโยนนะครับอาจารย์อับดุลลาตีฟตันราเรียงครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับ
ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการยะตีมรับอรุณทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรามีโอกาสได้มา จัดรายการได้มาพบเจอกัน
จ้ะอัลฮัมดุลิลละห์
นะครับก็ดีใจทุกครั้งเลยนะครับเวลาถึงวันอังคารทีนึงวันพุธทีนึงก็ได้เห็นรอยยิ้มนะครับของอาจารย์มูบักด้วยนะครับแล้วก็ได้มีเรื่องราว
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ปรับทุกข์กันนะ พูดเรื่องของสารทุกข์สุขดิบใช่ไหม
ครับปรับทุกข์บำรุงสุข
ใช่ประมาณนั้น
<laughs> ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับผม
ก็นี่แหละพี่น้องครับมนุษย์นะรสชาติของชีวิตก็มีทั้งทุกข์มีทั้งสุข
ครับ ครับ ครับผม
ปะปนกันไป
ใช่ครับ
นะครับแต่แน่นอนนะ มันก็จะต้องถ้าเรื่องใดถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องดีเราก็ขอบคุณอัลลอฮ์
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ ทำให้เราหดหู่ใจ
อืม อืม
ทำให้เรากังวลใจไม่สบายใจเราก็อดทน
ครับ ใช่โอ้โฮได้ผลบุญคุณค่ามากมายนะ
นะ ใช่ มีแต่ดีนะในหะดีษเนี่ยบอกว่า
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องแปลกนะสำหรับผู้ศรัทธา
ครับ
จะทำอะไรก็ดีทั้งหมดนั่นแหละ
อืม ครับผมอืมครับผม
ไม่บอกว่าถ้ามันดีก็ขอบคุณอัลลอฮ์ถ้ามันทำเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจไม่ชอบใจเท่ากับอดทนสิ
ครับ ใช่ครับผลบุญถึง2หลายเท่านะ
หลายเท่าหลายเท่า
หลาย ซอบัตอดทนก็ได้ผลบุญขึ้นบนตาชั่งความดีแล้วนะครับ
ขอบคุณแล้วก็อดทน
ใช่ครับนี่แหละเป็นเรียกว่าเป็นโปรไฟ
โปรไฟล์เลย
ล์ของผู้ที่ศรัทธาเลยนะครับขอบคุณอัลลอฮ์แล้วก็ จะรับสิ่งอะไรที่ทุกข์ใจก็พยายามอดทนแล้วก็ขอดุอาขอทางออกจากพระองค์ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะก็เรากำลังคุยกันถึงเรื่องของ ข้อพึงระวังของนักดาอี
อืม ครับผม
นะหรือว่าดาอีเนี่ยแหละก็แปลว่านักเผยแพร่
ครับผม
นัก คนที่ทำหน้าที่เรียกร้อง
ครับผม
เชิญชวนสู่ คำพูดของอัลลอฮ์
ครับผม
คำพูด เชิญชวนสู่สัจธรรม
ครับผม
นะครับซึ่งแน่นอนนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เขาจะเห็นเลยเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือมารยาทของคนที่พูด้
อืม โอ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
อันนี้สำคัญ
คือ วันก่อนเนี่ยผมมีโอกาสได้เมื่อวานมีคนรับอิสลาม
โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์
ก็ผมจัดรายการประมาณสักบ่าย
อืม
โมงไม่ใช่บ่ายโมงสิบ่าย 3 โมงครึ่งละเสร็จแล้วก็
ครับผม
ต้องไปรับลูก
อืมอัลฮัมดุลิลลาห์
มีลูกแล้ว
อัลฮัมดุลิลลาห์ <laughs> ครับผม
<laughs> ไปรับลูก
ดีมากเลย
ที่โรงเรียน
ครับผม
ลูกฉันยังป.1 อยู่เลยคนโตนะ
ครับโอ้คนโตน่ารักเลยนะครับครับผมชื่ออะไรนะครับ
ครับ ชื่อมุฮัมมัดรุชดี
โอ้โฮมุฮัมมัดรุชดีมาชาอัลลอฮ์ชื่อเพราะมาก
ชื่อรุชดีอะไรนะ เสร็จแล้วก็ฉลาดฉลาด
อัลฮัมดุลิลลาห์
<laughs> รุชดีเนี่ย
<laughs> อัลฮัมดุลิลลาห์
ก็มีสายโทรเข้ามาเขาบอกอาจารย์
ครับผม
รบกวนปรึกษาหน่อยพอดีมีน้องคนหนึ่งอยากรับอิสลาม
ครับผมอืม
นะครับแล้วเขาก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยไปนะซีฮัตเล็กๆน้อยๆ
ครับผม
แล้วก็พูดคุยถึง
อืม
เขาเรียกอะไรนะเรื่องของ
อืมการ
ความรู้เบื้องต้นนะในการปฏิบัติตัวอะไรเงี้ย
อ๋อครับผมวิ ธีการปฏิบัติอะไรเงี้ยนะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
อันนี้เขาก็บอกว่าสักวันศุกร์ก็ได้นะอะไรยังไงเงี้ย
อืมครับผม
ฉันก็บอกว่า คือคนเนี่ยเวลาจะรับแล้วเนี่ย
ใจเขามาแล้ว
ใจเข้ามาแล้วเนี่ยเราอย่าไปประวิงเวลา
เขามุ่งครับผม อย่าไปหน่วง <chuckles>
พอคน
ครับผม
คือมันมีสองอย่างนะ
ครับผม
คนที่เขายังไม่รับเราก็อย่าไปคะยั้นคะยอ
ครับ
รับดิ
อืม
ต้องรับอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีคำสอนหนึ่งที่ว่าลาอิกรอฮะฟิดดีนคือไม่มีการ
บังคับ
บังคับกันนะ
ครับผม
เรื่องรับอิสลามเนี่ยต้องมาด้วยใจ
ใจ ครับผม
เช่นเดียวกันถ้าเขาจะรับเนี่ยเราก็อย่าไป
ก็ใจแล้ว อืม
ดีเหรอคิดดีเหรอ
<chuckles> ครับผม
เดี๋ยวมาแล้วละหมาดไม่เป็นนะ
โอ้โฮอย่างงี้เยอะเลยเวลาคำพูดแบบนี้ทำให้เขาต้องถอยนะหลาย
แน่ ใช่อย่าพูดแบบนี้นะ
คนเสียกำลังใจไปแบบนี้ก็มี
บางคนพอจะมาเจอไอ้นี่ขู่เอาไว้
ต้อง
อุ้ยฉันเนี่ยเป็นขอโทษนะฉันเนี่ยเป็นมุสลิมแต่เกิด ยังทำไม่ได้เลย
อืมฉันยังแย่เลย
แล้วฉันยังแย่เลยแล้ว
<chuckles> โอ้โฮคิดให้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คือดูท่าไอ้เนี่ยจะออกแล้ว
<chuckles> ใช่ๆบางทีเขาก็เสียกำลังใจเหมือนกันเราให้กำลังใจเขาดีกว่าใช่ไหมครับ
เสียกำลังใจ ฉันก็เลยบอกเดี๋ยวขอรับลูกก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวบึ่งไปเลย
<chuckles> อัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์
ก็บึ่งไปเลยครับนะวันนั้น
เฆี่ยนไปเลย
งานที่5ไปแล้วนะ
ครับผม
เหนื่อยมาก
อืม
ก็ไปเอาไปก็เจอผู้หญิงคนเนี้ย
ครับผม
ก็นิดนึงว่าเดิมเนี่ยเคยสนใจอิสลามจากการ
อืม
แต่งงาน
ครับผม
เขาเรียกเป็นสบับนะ
เป็นสบับนะ
สบับสาเหตุใช่ไหม
ครับผม
คนเรามีสาเหตุเยอะแยะในการรับอิสลามแต่อย่าไปมองว่าพอรับอิสลามพอแต่งงานปั๊บแย่หมดไม่ใช่
ครับผม อืม <chuckles>
เนี่ยบางคนพอบอกเป็น มุสลิมยังไงอ่ะอ๋อแต่งงานโอ้ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ใช่
คนที่แต่งงานบางทีอะไปดูดีกว่าคู่ครองเขาอีกนะ
ใช่ใช่
หลายคนที่เห็นนะบางทีอ้าวบังเป็นมุสลิมฉันอยากเป็นมุสลิมด้วยที่ไหนได้บังทิ้งท้ายโหล่เลย
ก็ ไอ้บางนี่ยังต้องให้นี่มุอัลลัฟนี่ปลุกละหมาดอยู่เลย
เอออย่างเงี้ยก็มีเคยมีพี่น้องเล่าให้ฟังแล้วก็ปรึกษาหารือกันอยู่เหมือนกัน <chuckles> บอกเขาไม่กล้าที่จะบอกไอ้บัง <chuckles>
เอ อไอ้นี่บางฉันเนี่ยเรียนตามหนังสือมาเป๊ะเลยแต่บางนี่ไม่เห็นตามหนังสือเลย
ไอ้บัง ใช่ไอ้บังก็บอกว่าจะมารู้ดีกว่าฉันนะฉันเป็นมุสลิมเดิมๆไอ้น้องนั่นก็แหม่ปวดหัวครับอาจารย์ครับ
เออ ใช่ คราวนี้ ก็หลังจากนั้นเนี่ยโอเคแหละช่วงแรกๆเนี่ยอีหม่านมันก็ยังไม่เหนียวแน่นนะ
อืม ครับผม
พอไปเจอปัญหาชีวิตคู่ด้วย
อืมครับผม
และคนที่เป็นคู่ชีวิตเนี่ยเหมือนกับว่าโอเคแหละคุณพาเขาเข้ามาเนี่ย
ใช่
แต่หลังจากนั้นคุณก็ปล่อยเลย
อืม
ไม่ดูแลไม่สนใจ และบางทีเนี่ยคนเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเขาจะรักเขาจะเรียนรู้อิสลามจากตัวบุคคล
อืม ใกล้ชิดเลยนะ
ถูกไหมเขาไม่ได้เรียนจากตัวหนังสือนะ
ใช่ครับ ครับใช่เป็นกระจกของเขาอะบ้านเอง
มันเหมือนกระจกของเขาอ่ะพี่น้องมันเหมือนกับเหมือนที่นบีบอกว่าเหมือนที่ท่านหญิงอาอิชาบอกว่าอยากจะรู้ไหมว่าในมารยาทของนบีเป็นยังไง
ครับผม อืมทำดีนะ
ก็ในกุรอานนะ
ใช่
ในกุรอานเนี่ยนั่นแหละที่นบีเอามาปฏิบัติหมดเลยเหมือนในกุรอานทุกอย่างเลย
ครับ มา
คือถ้าเราไปดูคนดีอ่ะมันก็จะเป็นแบบอย่างที่ดี
ครับผม ครับ
แต่ขอโทษนะถ้าไปดูแขก
<chuckles> แขกในช่วงนี้นะ
ใช้คำว่าแขกเนี่ยนะ
อืมครับอาครับผม
ถ้าดู คนมุสลิม
ครับ
ที่บัตรประชาชนเนี่ย
ครับผม
ที่เหลือก็ไม่เห็นความเป็นมุสลิมในตัวเขาเลยเนี่ย
อืมครับ ครับผม
มันก็ทำให้ไอ้ความศรัทธาต่างๆที่เขามองอิสลามดีเนี่ย
ครับ ใช่ๆเขาจะอ่านจากตัวบุคคลนะก็ไม่ใช่ว่ามาเหมือนไปไปเหมือนมานี่ก็ไม่เห็นอะไรเลย
มันแย่ลงมา ใช่ใช่คือพี่น้องนะเราเนี่ยมีอัตลักษณ์ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยผมใส่หมวกใส่โต๊ปเนี่ย
ครับผม ใช่ ครับผม
ถ้าเกิดวันหนึ่งผมไปโวยวายด่าคนนู้นคนนี้หน้าอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย
โอ้โฮคงจะ
แล้วเป็นไวรัลคนถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้โฮเสียหายเลยนะ
เขาก็ชื่อขึ้นชื่อเลย
อืมอ๋อไอ้บังแขก
บัง คุ้มข้าง
แขกนี่เองแล้วก็คำว่าบังเนี่ยมันเป็นคำที่
แขก
ไวรัล
ใช่ใช่ใช่
เป็นคำที่ติดหูติดตาอยู่ตลอดเหมือนกัน
คือบอกบังปุ๊บรู้เลย
ใช่ฮะ
ก็จะเป็นนี่แหละจริงๆคำว่าแขกเอยหรือบังเอยเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่มุสลิมเสมอไปนะ
อ่า คำว่าบังเนี่ยนะเดี๋ยวก็นิดนึงกับคำว่าบังเนี่ยอาจารย์มันบางท่านก็บอกว่ามาจากคำว่าไบ
ได้อาจารย์ อ๋อเหรอ
ไบ
และอาแบอ่ะ
อาแบก็อาบังก็แค่ว่าพี่โดยประมาณนั้นแต่คำว่าไบ คำว่าบังคำว่าไบในภาษาอุรดูมันมาจากภาษาอินเดียนั่นแหละนะครับ
ครับ
มันก็เป็นคำว่าไผ
ไผ่
ไผไผเนี่ยแปลว่า
ไผ่นี่มันอีสานแล้วนะ
แต่คำว่าไผนะครับก็แปลว่าพี่
อ๋อ
นะครับหรือคำว่าไบก็จะเวลาคนอินเดียเองเขาจะเรียกว่า อาไบหรือไบอะไรนี่แหละไบนี่แหละครับมันมีคำอยู่สองคำแต่ส่วนมากคำก็ไบแต่นี้เราก็ไม่ใช่คนที่เป็นอินเดียไง
อ๋อไม่ใช่ผมมาลายู
มันก็เพี้ยนคำกันมาแต่มาลายูเขาก็จะเป็นภาษาที่คล้ายๆกัน แต่ก็หมายความว่าเวลาเนี้ยเวลาเราพูดคำว่า บังเนี่ยนะครับโอ้อ๋อเนี่ยตรงเป็น มุสลิมแน่ๆเลยหรืออะไรเงี้ย
คือ บางที่ดังที่สุดเลยนะสมัยก่อนเนี่ย
ครับผม
บังรอน
โอ้โหบังร้อนที่ดัง พอขึ้นต้นตามขึ้นต้นคำว่าบังแม้กระทั่งข่าวไม่ดีอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าคนรุ่นฉันเนี่ยจะทันบังรอนเนี่ยแถวหนองจอกเลยนะ
อืม ครับ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ก็จะรู้จักกันอะไร
เรื่องยาเสพติดใช่ไหม
ก็มองถึงเรื่องไม่ดีก็บังไว้ก่อนอะไรเงี้ยบางทีบังก็ไปทำเองซะด้วยก็ยุ่ง
บังไปก่อนเลย
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะ
คราวนี้ พอพามาแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ครึ่งกลางแล้วก็ทิ้งไป
ครับผม นะฮะ
พอทิ้งไปเนี่ยมันเหมือนกับคนไม่มีหลักอะ
เคว้งแล้วสิใช่ไหม
เคว้ง
ครับผม
พอเคว้งไปก็กลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ไปอยู่กับครอบครัวเดิม
ครับผม
แล้วถามว่าอิสลามเนี่ยมันบางอยู่แล้ว
อืม
คือในตัวเขามันเพิ่งแบบเริ่มเรียนรู้อะ
ใช่ครับ
แล้วยามะเอยอะไรเอยไม่มี
ครับผม
หลุดแม่อาจารย์
ต้องก็ไป
ไปเลย
ส่วนมากเลยถ้าใจไม่เข้มแข็งพอนะ
ก็กลับกลายเป็นศาสนาเดิมไปอีก
ก็ถูกมองประณามไปอีกถูกว่าไปอีกใช่ไหมประมาณ
แต่คนเราเนี่ยอัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์แล้วเนี่ย
ครับผม
บางทีมันแค่จุดเล็กๆเอง
ใช่ครับอืม
เขาก็เลยกลับมาได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีครั้งหนึ่ง
โอ้โฮเนี่ยกระจก
ใช่
บานใหญ่ๆสวยงาม
เสร็จแล้วเนี่ยพอเพื่อนร่วมงานตรงเนี้ยซึ่งเป็นเจ้านายเขาด้วยนะ
ครับผม ครับผม
ดึงมาทำงานดึงมาอะไรด้วย
อืม
แล้วคนนี้ก็เนียดจะช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ย
ครับผม
หลังจากนั้นก็เนี่ยฟังวิทยุเสียงอิสลามนี่แหละ
อัลลอฮ์เนี่ยมันนี่ใช่ไหม ฟังแต่เสียงแต่ก็มีความรู้สึกที่ดีเพลินเลยแหละผมชอบฟังนะ
ใช่ เขาก็จำเสียงฉันได้
อ๋ออัลฮัมดุลิลลาห์
เขาบอก คนคนนี้หน้าเป็น
เช้าตั้งแต่เช้าเสียงอาจารย์
<laughs> หน้าเป็นยังไงอยากเห็น
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์อา
นะ แล้วดูยาตีมดูอะไรเนี่ยนะ
ครับผม
ก็เลยกลับมามีอีหม่านอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งเนี่ยมันเป็นอีหม่านที่มาจากใจ
นั่นไง เข้มแข็ง ครับผม
ก็เลยพูดคุยกันแต่ว่ามีอันนึงเนี่ยผมบอกเลยนะพี่น้องไม่รู้อย่าชี้นะ
ถูกต้อง
คือถ้าไม่รู้เนี่ยอย่าไปชี้มั่วซั่วเกิดอะไรรู้ไหมปรากฏว่าเขาเนี่ย
ครับผม
โทรไปหาเพื่อน
อื ม
ซึ่งก็คืออาจจะเคยเป็นเพื่อนเก่านะ
จ้ะ
ที่เป็นมุสลิมเดิมเนี่ย
ครับผม
เขาบอกเนี่ยเขาหลุดจากศาสนาไปช่วงหนึ่งใช่ไหม
ครับ
กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ครับผม
หลังจากนั้น <coughs> พอใจสงบคิดได้ตอนนี้เกิดอีหม่านละ
ครับผม ครับ
จะรับอิสลามอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เพื่อนคนที่เป็นคนเดิมเนี่ยบอกว่าอุ้ยอัลลอฮ์ไม่รับแล้ว
โอ้โฮหมดเลยสิหัวใจ
เขาบอกก็คุณออกไปแล้วเหมือนคุณลาออกไปแล้วเนี่ยสมมติคุณเข้ามาทำงานใช่ไหม
นี่แล้ว อืม
คุณลาออกไปแล้วเนี่ยเหมือนติดเบดิสแล้วเขาไม่รับแล้ว
เจ้านายก็ไม่รับแล้ว โอ้โฮแล้วทำหัวใจเธอจะเป็นยังไงล่ะทีนี้ใช่ไหม
โอ้โหพี่น้องใจแก
ตกเลย
ตกเลยนะ
ครับผม
ฉันก็เลยเขาก็แหมคนมุสลิมพูดอ่ะ
เขาสะท้อนให้ฟังเราต้องฟังเขานะ
เขาก็ต้องฟังใช่ไหม
อาครับผม
สุดท้ายแล้วมานั่งคุยกับฉันฉันก็เลยบอกว่า ใครล่ะจะไปห้ามได้
<chuckles> ใช่
นะก็เลยเล่าเรื่องจำได้ไหม99คนนะ
อาใช่
ฆ่าคนนะ
ใช่ครับ
นี่เป็นหะดีษนะ
จะเป็นอันนี้เป็นหะดีษที่รายงานที่ถูกต้องเลยนะครับ
เป็นหะดีษ รายงานที่ถูกต้องอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าปรำไม่ใช่นะนี่อยู่ในหะดีษนะ
ครับไม่ใช่เรื่องเล่ากิซอฮ์ไม่ใช่โบราณโบรา ไม่ใช่ปุราณาเรื่องโบราณไม่ใช่
ไม่ใช่
<chuckles> ภาษาอินเดียเรียกปุราณาก็คือบ้านเราก็โบราณน่ะนะ <chuckles>
อันนี้คือเรื่องเล่าที่เกิดจากเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงและท่านนบีได้นำมาเล่าเป็นหะดีษ
ครับคนยุคก่อนท่านนบีอะนะ
นะครับ ยุคก่อนท่านนบีฆ่าคนมา99คน
ครับ
แล้วก็ไปถามผิดคนหน่อย
อืม
ก็คิดว่าเป็นผู้รู้นี่
ก็ดูทรงว่าน่าจะใช่
ดูทรงได้อะดูทรงได้แต่จริงๆกวง
เออทรงได้อยู่
ไม่มีความรู้หรอก
<laughs> ใช่ไหมครับผมเออ
ไม่รู้แต่ข้างนอกมันดูเหมือนรู้
ครับผม อืม
ความรู้มันอยู่ข้างในนะ
ใช่
มันอยู่ที่เสื้อผ้าดิ
<chuckles> ถูกต้อง
ก็ไปถามดิ
ครับผม
โอ้โหพอบอกแบบนี้เขาบอกโอ้โหแกดิชั่วมากเลย
อืม
เลว
ดีไม่โดนไปด้วย
มันก็เลยอีกคนหนึ่ง
<chuckles> อ๋อโดนด้วย <chuckles> ใช่ๆไปครบ100 แล้วเพราะนี่เขาเรียกว่าปากพาไป <chuckles> ครับผม
<laughs> โดนไปด้วย เป็นร้อย ครบร้อยพอดีเลย นี่แหละไม่รู้ชี้เนี่ยอันตรายถึงเลย
ใช่ครับไม่ได้ดูที่ทรงนะบางทีไม่ได้ดูที่ทรงครับ
ไม่ดูที่ทรง เพิ่มไปอีกศพหนึ่งเป็นร้อยศพ
นี่ครบสมบูรณ์
ครบสมบูรณ์แล้วนี่ร้อยศพ
ครับผม ครับ
สุดท้ายแล้วก็มาเจอ ก็สำนึกอะนะ
ครับ
ทำไปแล้วพลาดพลั้งอะนะ
อืม
ก็มาเจอคนที่รู้จริง
อืม
คนที่รู้จริงก็บอกเลยบอกว่าแล้วใครจะมาห้ามได้ล่ะในความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ย
อืมนี่เป็นคำกล่าวครับครับผม
ใช่ไหม มนุษย์มีสิทธิ์เหรอ
อืม
มันเป็นเรื่องระหว่างท่านกับพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
และอัลลอฮ์ทรง
อืมเมตตา
รอฟูรุรรอฮีมผู้ทรงอภัยยิ่งทรงเมตตายิ่ง
อืม ครับ ครับ
ขอดุอาจากอัลลอฮ์กับเนื้อกับตัวอัลลอฮ์ให้อภัย
ครับ
ผมเล่าเรื่องนี้ให้ผู้หญิงคนนั้นฟังนะน้ำตาแกไหลแหมะแหมะแหมะเลย
อัลลอฮฺอักบัร อืมคือหัวใจของเธอที่ยอมน้อมรับอยู่แล้วนะครับ
ใช่ บอกว่าเนี่ยนี่แหละพระเจ้าที่เมตตา
ครับอืม
ผมบอกว่านี่แหละคือความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ขนาดฆ่าคนมา100 คนน่ะ
อืม
อัลลอฮ์ยังให้อภัยเลย
ครับ
นะดังนั้นก็ไม่มีปัญหาเลยถ้าท่านจะกลับเนื้อกลับตัวตราบใดที่ท่านยังมีลมหายใจอยู่
อืม
นะแล้วก็หลังจากนั้นก็รับอิสลามผมก็ จริงไม่ได้มีไม่กล้องอะไรฉันไม่ได้ถ่ายฉันไม่ค่อยชอบถ่ายเลยเท่าไหร่
<chuckles> เอาเลยนะ
ก็รับนำรับอิสลามน้ำตาไหลในขณะกล่าวชะฮาดะห์
ทำดี อืม
เราก็ไหลไปด้วย
อืมคือความรู้สึกดีตื้นตันใจดีใจนะ
ความรู้สึกใช่ใช่
ก็รับท่านอัลลอฮฺ
ก็หลังจากนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าไป
ศึกษา
ศึกษานะมอบผมก็บอกว่าโทรมาถามได้เลย
ครับผม
อย่าไปถามไอ้คนนั้นนะไม่ต้องไปถามแล้วนะ
<chuckles> ครับผม
ถามฉันนี่แหละ
<chuckles> อาจารย์เล่าถึงเรื่องนี้ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวเป็นอันนั้นนะมีอีกเรื่องหนึ่งถูกนี่อันนี้ที่เป็นประสบการณ์จริงเมื่อสมัยผมเรียนอยู่ศาสนูเหตุการณ์นี้มันเกิดมา30
ได้ได้
กว่าปีแล้ว
อืม
นี่แหละอย่างเงี้ยคือมีพี่น้องผมขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะอาจารย์อาดัมคัมภีราตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
รอฮิมะฮุลลอฮ์
ท่านเคยเป็นนักเผยแพร่ของส่วนหนึ่งของความเชื่ออื่นนะอยู่ในอันดับหัวหน้าเลย แล้วต่อมาท่านก็ต้องการที่จะ โจมตีอิสลามนั่นแหละเอาอัลกุรอานมาอ่านนู่นนี่นั่นทั้งหลายที่แปลเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยประมาณนั้น แต่ยิ่งอ่านเนี่ยท่านยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านคิดมันไม่ใช่
<chuckles>
คือจุดประสงค์ความหมายอ่านเพื่อจะมาโจมตีแต่ครั้งใดก็ตามที่เข้าไปยังศาสนสถานของท่านเนี่ยท่านมักจะเอาเรื่องราวอิสลามไปพูดกับคนทั่วๆไปที่ท่านทำการสอนอยู่นะ
อา เอ้า อาๆๆ
พูดไปพูดมาจนกระทั่งมันก็เกิดการผิดสังเกตคณะที่ใหญ่กว่าเขาก็เลยตรวจสอบเขา
ว่าตกลง
ตกลงคุณเป็นใครคุณเอาเรื่องราวพวกนี้มาทำไมคุณเป็นระดับหัวหน้าภาคหัวหน้าใหญ่เลยนะ
เป็น มันทำไมเออ อาๆๆ
นักวิชาการต้นๆของตรงนั้นเลยปรากฏว่าท่านก็บอกก็พูดไปตามความจริงพูดถึงมาเซียพูดถึงท่านนบีอีซาอะไรต่อมีอะไรทั้งหมดเนี่ยตอนหลังมาท่านถูกขับออก
อาๆอ๋อ อืมๆ
จากการเป็น สถานะของท่านยึดบ้านคือเงินเดือนหมดไม่มีละ
อืมๆ
ก็ระเหเร่ร่อนมาประมาณว่าลูกภรรยาก็ต้องแยกกันอะไรกัน
ครับ
ก็ไปอยู่กรุงเทพ วันหนึ่งผมเจอท่านที่มัสยิดหลังหนึ่งนะครับมันอยู่ใกล้ๆบ้านผม
อยู่ที่ไหนเนี่ยมาอยู่ที่ไหน
ตอนนั้นตอนหลังอาจารย์ขอจะเอ่ยชื่อตอนหลังอาจารย์มนุศักดิ์บุญมาเลิศให้การดูแลท่านหลังจากท่านรับอิสลามนะ
มาอยู่ที่ อ๋ออยู่ตรงนี้สิดารุสสลาม
ครับผมแล้วตอนนั้นท่านมาที่มัสยิดนะครับมัสยิดสุเหร่าแดงบ้านผมนี่แหละแล้วก็มีพี่เนี่ยแหละรู้ไม่รู้อย่าชี้เนี่ยไปถามมุสลิมคนหนึ่ง
อืมๆ
แต่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ว่าท่านเป็นสาเหตุหนึ่งที่มัสยิดแรกที่ท่านละหมาดนะ ก็คุยผมก็นั่งฟังอยู่คนนั้นบอกนี่ไม่ได้หรอกคุณเป็นมุสลิมคุณจะมาอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ทุกทั้งหลายเนี่ย อะไรก็ถามท่านก็บอกรู้สึกไม่ดีเลยหัวใจไม่ดีนั่งอยู่ข้างๆคนเดียวบอกอ๋อพี่เดี๋ยวไปบ้านผมจะกินข้าวกัน ผมอยากจะขอละหมาดเขาอยากจะละหมาดตอนนั้นผมยังไม่ได้ทราบเขาจะมารับอิสลามนะแต่บอกเขาอยากจะละหมาดเราก็เข้าใจเขาอยากรับอิสลามแล้วแล้วก็
อืม อ๋อนึกว่าเป็นมุสลิมแล้วอืมๆ
แต่ว่าที่ละหมาดเสร็จโอ้ผมบอกกับน้องว่าผมไม่ได้อิสลามโอ้โห ไปทานข้าวด้วยกันวันนั้นที่บ้านก็ไม่มีอาหารอะไรมากกินกันแล้วก็เขาพูดถึงอิสลามตกลงถามเขาบอกว่าโอ้ยไม่ได้อิสลามก็เลยอ่านก็เลยให้
นำชาดาเลย
นำชะฮาดะห์ให้เขาร้องไห้นะ
อืม
แล้วก็ถูกทดสอบมากเลยนะครับอาจารย์อาดัมคัมภีราตอนหลังมานะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์มนุศักดิ์บุญมาเลิศรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านให้การดูแลหลังท่านก็มาขายผลไม้ขายนู่นขายนี่อยู่และเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีมาก ยังไงสาเหตุที่ว่าไม่รู้เนี่ยอย่าไปชี้ต้องให้กำลังใจกันและท่านเป็นนักวิชาการที่มีความรู้
อืม อืม
ของท่านที่มีมาก่อนแล้วอย่างมากและท่านก็ยังเชิญชวน
อืม
ผู้คนนะครับที่เป็นเพื่อนของท่านใดของท่านเนี่ยมาสู่อิสลามอย่างมากมายเลย
คือจริงอยู่นะในหลักการศาสนาของเราเนี่ยมันมีข้อปฏิบัติที่มีรายละเอียดเยอะ
ครับผม ใช่ฮะ
แต่แน่นอนนะ
ครับ
คำหนึ่งที่บอกเอาไว้ก็คือว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะไม่บังคับนะชีวิตหนึ่งชีวิตใด
อืม ครับ
ในสิ่งที่ชีวิตนั้นไม่มีความสามารถ
ใช่ครับ
คราวนี้ถามว่าเราเนี่ยสุดความสามารถหรือยัง
ใช่
ถ้าสุดความสามารถแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้อภัย
ใช่ครับ
แล้วก็คราวนี้แน่นอนแหละความรู้เนี่ยอาจารย์อย่างเราเนี่ยถามก่อนว่าเราเรียนกุรอานกันเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ
ที่อ่านกันได้ทุกวันนี้เนี่ยอ่านกันถูกมั่งไม่ถูกมั่งกันนะ <laughs> เขาจะเอาแบบเป๊ะๆตรงอาจารย์บรซูดใช่ไหม
อืม ครับผม <chuckles> ใช่ เราผู้ที่มีความ ชำมาซูดอย่างเงี้ยนะครับครับ
บางทีฉันก็ไม่รู้ตัว
<chuckles> หรือเขาเรียกอะไรยังไงต้องถามผู้รู้เลยนะ
จะอ่านแบบมัครอต ถูกมั่งถูกแค่ไหนมันก็ไม่รู้นะ
จาบาซูด <chuckles> ครับครับผม
แต่ก็เอาอีกสุดความสามารถนั่นแหละ
ใช่ความรู้เราก็ถามผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้ชำนาญด้าน
ถามว่าเราใช้เวลากี่ปีในการจะอ่านกุรอาน
ตั้งแต่เล็กแหละ
ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
ไอ้ที่อ่านมาบางทีอาการออกเสียงอักขระอะไรเงี้ยบางทีเราก็ด้วยกับความเคยชินอ่ะไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่
ใช่ ความเคยชิน แต่นี้พอเวลาหยิบหนังสือให้เข้าไปเนี่ยเอ้า เอานี้ไปศึกษาหยิบหัวใหญ่ให้
โอ้โฮเอาชุดใหญ่มาเลยใช่ไหม
เอาชุดใหญ่ไปให้ฉันบอกเลยวางแน่นอน
ถึงเราก็มึนเรายังมึน <chuckles>
<laughs> เรายังมึนเลย ก็ค่อยๆไปสิ
ค่อยๆบอกแล้วให้กำลังใจเขา
ฉันก็เลยบอกว่าเนี่ยวัตตูแรกเนี่ยทำท่าอย่างเดียวก่อน
อืมอัลฮัมดุลิลละห์เลย
ท่าก่อนนะเพราะว่ายังอ่านอะไรไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยฝึกไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ ครับ
ก็จดที่เป็นลูกกลก่อน
ครับ
อันไหนที่เป็นลูกกลในการอ่านเนี่ย
ครับผม
ให้จดไปจดไปเอาเนี่ยไปฝึกท่องก่อนอันไหนที่เป็นสุนัตดุอาอิสติฟตาห์ไว้ก่อน
อ่าน ใช่ครับ อันนี้อย่าเพิ่งไปนะครับ
ซูเราะห์เอาไว้ก่อน
ครับผม
แต่ฟาติฮะห์อันนี้ต้องอ่าน
พยายามที่จะฝึกฝนอ่านได้เท่าไร
ฝึกฝนไปเรื่อยๆ
และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์พอเราพูดถึงนี้ก็ต้องรายละเอียดนิดหนึ่งว่า พี่น้องที่รับอิสลามหลายท่านนะครับไม่ใช่ว่าผู้นี้มุสลิมะหลายคนเนี่ยครับที่มีชื่อเสียงดังๆเนี่ย เคยคุยกันนะครับบอกว่าเขาถอดใจที่ถอดใจก็คือเวลาในเฟซของเขาเนี่ยคือบางงานบางอย่างของเธอของเขาเนี่ยบางทีมันยังมีสัญญากันอยู่ไง หรือบางทีอาจจะมีนู่นนี่นั่นทางเฟซบ้างเขาก็โจมตีอู้เป็นมุสลิมได้ยังไงเข้ามาแล้วถ้าเข้ามาไม่จริงอย่าเข้ามาดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย จนกระทั่งน้องคนนี้เคยคุยกันนะครับเขาบอกโอ้โหอาจารย์หนูถอดใจเลยคือเขาไปเจอมุสลิมที่
<laughs>
คือไม่ให้กำลังใจเขาว่า ไม่ให้กำลังใจเขาเลยนะครับ
คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเดิมเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้อยู่ในกรอบถูกป่ะ
ใช่ใช่
คือทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้หมด
ใช่ฮะ
บางคนทำงานธนาคารดอกเบี้ยบางคนปล่อยเงินกู้บางคนประกัน
ครับ อา ครับครับผม ครับผม
แต่บางอย่างเนี่ยพอไม่ใช่ว่าพอรับปุ๊บแล้วมันจะตัดแบบ
อืม
ร้อยเลย
คือเราก็ได้สิเราเนี่ย
ไอเราได้เดี๋ยวเราไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่
หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้ก็ได้ <chuckles> เราก็ไม่รู้ใช่ไหมไอ้เราจะ
<laughs>
คล่องๆสบายๆเพราะมุสลิมตั้ง
ใช่
DNA แล้วอะเราบางทีเรายังอะไรเลย
แต่เขาอาจจะมีสัญญาอะไรกันอยู่
ใช่ๆๆๆ
หรือการถอนเขาเรียกการถอนสมอเนี่ย
ใช่ๆ
มันไม่ใช่ว่าพอปุ๊บแล้วมันขึ้น
อืมครับ
มันขึ้นปุ๊บเรือพัง
แล้วก็ไม่ให้กำลังใจเขาหลายคน
มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
คือพี่น้องท่านนบีเนี่ยเผยแพร่ใน 23 ปีนะ
ครับ ครับผมใช่
ไม่ใช่มาลงมาวันเดียวแล้วก็แหม
รับตึงเลยนะ
ครบหมดแล้ว
แต่ถ้าอัลกุรอานก็ค่อยๆลงทยอยมาทยอยมาครับ
ค่อยๆทยอยลงมาเป็นตะดารุชเป็นขั้นเป็นตอนนี่ระดับซอฮาบะห์เนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
บางอย่างที่ เขาเรียกว่ามันฝังรากลึกเนี่ยเช่นสุราเนี่ย
ใช่ โอ้โหกินกันเทน้ำเทท่าเลยแหละ
กินกันเนี่ยว่าแทนน้ำ
วันเพราะศรัทธาเรื่องว่าศรัทธาเต็มหัวใจ
เททิ้งหมดแหละ
รู้สึกรังเกียจในสิ่งที่ผิดในสิ่งที่มัน ไม่ให้ประโยชน์อะไร
เททิ้งหมดเลย
กล่าว กับว่าเมืองมะดีนะห์วันนั้นสุเราะห์อายะนี้ลงมาน้ำท่วมเลยนะเหล้าอะไรทั้งหมดเททิ้งกันหมดนี่คือหัวใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องให้กำลังใจ
น้ำท่วมเลยนะ เททิ้งหมดอ่ะ ใช่ แต่ก่อนหน้าก่อนจะเททิ้งเนี่ยก็มีบอกก่อนว่าเฮ้ย สุราเนี่ยมันมีประโยชน์แต่โทษนะแต่โทษมันเยอะกว่า
มัน เริ่ม ไม่นั่นแล้วนะหลายคนรู้สึกละอายใจท่านอุมัรก็ละอายใจ
เริ่มละอายละ แล้วก็ครั้งที่สองก็บอกว่าถ้าคุณเมาเนี่ยอย่าไปเข้าใกล้อย่าไปละหมาดนะ
ครับผมบางคนก็ไปตั้งไว้ข้างนอกก่อน <laughs> ตั้งไว้ก่อนแล้วไปละหมาดโซซัสโซเซเข้าไปก็ค่อยๆเป็น
ค่อยๆเป็นขั้นเป็นตอน
ทีละคะแนนเดินทีละก้าวทานข้าวทีละคำอะไรประมาณนั้น
หลังจากนั้นก็ขั้นเด็ดขาดก็คือห้ามเลย
แล้วหัวใจก็จะเต็มต้องให้กำลังใจนะครับ
ใช่ เป็นขั้นเป็นตอนนะ
มุสลิมะท่านนี้นะครับพี่น้องครับ
ใช่อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานก็มีเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคือก็ไม่ได้นัดหมายอะไรก็พี่น้องโทรมาก็
ทำ นี่ ครับผม
ไปแล้วพอดีมันไม่ได้ไกลมากด้วยแต่ถ้าเกิดพี่น้องแถวนาราโทรมาก็ไว้ก่อนนะ <laughs> รับทางโทรศัพท์แล้วกัน
อัลฮัมดุลิลลาห์
ตอนนี้ก็แถวสองจอก็ไปกันได้
ครับ
ก็ฮัมดุลิลละห์นี่คือหน้าที่ของคนที่เขา
ครับผม
คือหน้าที่ของผมด้วยนะแล้วก็คนที่เขา ปรึกษาอะไรเนี่ยแสดงเขาว่าไว้ใจเราเลยนะ
ครับโอ้โหมันต้องเป็นสิ่งที่ดีใช่ต้องยินดีเลยนะ
เวลาเขาเรียกใช้เราเนี่ยนะ ยินดีมากเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผม
แต่ก็บอกนิดนึงว่าผมก็มีภารกิจส่วนตัวนะจะรับลูกอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวลูกรอก็ขอไปรับลูกแป๊บหนึ่ง
ครับ ก็เวลาที่มาแล้วก็ต้องค่อยประคองเขาคอยเรียกอาจจะเรียกว่าเป็นผู้ให้คำปรึกษาสนับสนุนนะอะไรที่อาจจะแนะนำเขาอะไรเขา
จงแจ้งข่าวดี
ครับผม
ใช่ไหมนบีสอนเลยนะไปมูอาซไปที่ยะมันเนี่ย
ครับผม ครับผม
อย่าไปไล่นะ
<laughs>
<laughs> อย่าไล่คนเวลาสอนอย่าไล่คน
แจ้งข่าวดีของคำนี้ดีมากนะในกุรอาน
คือสอนเนี่ยไม่รู้บรรยายไปเนี่ยมันเหมือนไล่คน
มุบัช ครับผม
ไม่ได้บรรยายเชิญชวนให้เขาเข้า
มุบัชชิรุนครับผม
วชีรแจ้งข่าวดี
ครับผม
อะไรที่เป็นเรื่องยากๆวางก่อน
เอาเรื่องที่
เรื่องที่มันสะดวกเอาเรื่องที่มันง่ายก่อน
ใช่ฮะ
ค่อยๆเป็นค่อยไปไอ้แหมมาถึงปุ๊บสอนเรื่องแบ่งมรดกอะไรเงี้ยนะโอ้โห
โอ้โห มึนเลยครับงานนี้
มึนหัว
อ่านสุเราะห์อัลเราะห์มานให้ฟังหน่อยสิแย่เหมือนกัน
โอ้โห นะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาก
ก็ เดี๋ยวเข้าเนื้อหาละ
ใช่ครับ
วันนี้ตอนแรกก็คุยกันออกน้ำห้น่อยนะ
ก็ด วยความยินดีนะครับด้วยความรู้สึกดีใจกับพี่น้องของเราครับพักสักครู่เดียวครับพี่น้องครับ
ออกรสชาติเลยพี่น้องนะ ครับครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.